นะ ที่นี่ไม่มีอะไรทำ ถ้าพวกมึงไม่เร่งทำของพวกมึงจะมีอะไรทำมึงก็ต้องเร่งทำของไง อืมเกือบชน ลงบาร์ <laughs> ไอสัตว์วันนั้นหมดไปสามหมื่นยังไม่เข็ดกันอีกยังไง สาวๆอ่ะ วิ กูว่านี่ไม่ใช่ละ นี่น่าจะแบบมีมี เราเราเป็นคนแบบทำงานทำการบ้างไหมไปจีบสาวที่ตกปลามา เอาซะหน่อย เอาป่ะ ปิ๊กน่าจะอยู่ในเมือง จุดจุด เสือน่าจะกลับ อย่างน้อยมันก็จะได้ตังค์นิดๆหน่อยๆแหละ ไอเสือน่าจะกลับไปนู่นอ่ะ เอ่อไป โอ้โหของแม่งเยอะเลยดิประเด็นน่ะ ซื้อแค่เหยื่อ เหยื่อสัก สองร้อยชิ้นก็พอ พี่เชื่อในเรื่องพญานาคบอถ้าเชื่อแทงทำมิสัต มึงเห็นคนที่เชื่อในพญานาคไหมล่ะชิบหายมากี่ตัวแล้วล่ะ เบิกเงินเลยแปดพัน เชื้อเหยื่อสองร้อยตัว เรายังไม่ได้ไปขายเนื้อขายอะไรเลยนั่นแหละ โอเค แต่ก็ไม่รู้จะเป็นยังไง ในนาทีนี้ก็มีเพียงเธอ แต่วันนี้จะยอมทำใจ ดีกว่าเราไม่เจอ มันคือเพลงอะไรวะมันไม่ร้องแบบนี้ด้วย <laughs> ใช่ แม้ในคืนที่ไร้ดาว baby high โอ้ยเฮียสาวมาวะ มาหาหนูแลนแดง ไม่ทำแล้วงานไหนน้อง ไปหาสาวๆดีกว่า <coughs> นับสับรับน้ำลายด้วย <coughs> ผู้หญิงมาเท่ากับทุกอย่างจบ จำไว้ ผู้หญิงมาเท่ากับทุกอย่างจบ เธอมาได้ทันเวลาพอดียังกับรู้ใจ แค่คิดถึงเธอก็กลายเป็นเธอ แต่ชีวิตไปพอดี มา น้องมังคุด ไง มังคุดออกลง สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ไปไหนครับเนี่ย
ไปไหนก็ได้แต่โตแล้วจ้า
อืมโชคดีนะ แล้วแม่งคนไหนวะ
โห
ชอบกินเส้น
สวัสดีครับ
เส้น มาม่า
เอ้า
มาม่าไง
ใครเนี่ย
คุณจะจ่ายเงินให้ผมไม่ใช่เหรอครับ
เอ้า พี่หยิกหมอยอ๋อพี่หยิกใหญ่เหรอ
เฮ้ย โอ้ย
ทำไมพี่แต่งตัวเป็นอัตไม้
ผลไม้ไง
โอ้โหเรียกอาตมา
นี่พี่เคยได้ยินไหมหนูเคยฟังนะ
อืม
ผลไม้ครับ
อะไรนะ
นี่พี่ลองพูดตามหนู
ปัจจุบันก็กินแต่ผลไม้
อ่ะฮะ
อัตมามาอย่างสงบ
ชอบกินอะไรครับผลไม้
อาตมามาอย่างสงบ
ถ้ามึงอยากเป็นศพก็เข้ามา
อืม
โอ้ย ใจเย็น
นี่ชัดเจนเลยอาตมามาอย่างสงบเนี่ย
ชอบกินส้ม
จะทำไปทำอะไรเนี่ย
ส้มหวานหรือส้มเปรี้ยว
หนูก็ไม่รู้ว่าหนูจะทำอะไรดี
ส้มหวาน
อ่า
ชอบกินส้มจี๊ดปะ
ไปตกปลาไหมพี่หรือว่าไป
รู้จักส้มจี๊ดปะ
เออไปส่งตบปลาหน่อยดิ
ดำน้ำไหม
รู้จักแต่ว่าหนูไม่กิน
หนูไม่มีรถ
หนูไม่กินไอ้ส้มสีเขียวๆที่ไทยอ่ะอัน
หนูจะหาอาศัยเขาเหมือนกันเนี่ย
ไปกับพี่ดิปะ
นั้นหนูก็ไม่กินกินได้แต่ไม่กิน
อันนั้นเปรี้ยวไม่เหรอ
จริงเหรอไม่นี่เหรอเอาตังค์ให้พี่ก่อนหนูลืมเมื่อวาน
ใช่หนูไม่กิน
อ่า
ห้าพันมานี่
ขึ้นรถมาดิเดี๋ยวพาไปส่ง ไปกับพี่ก็ได้ ถือว่าพี่ช่วย
พี่ไปไหนอ่ะ สวัสดีครับใครครับเนี่ย
สวัสดีครับผมเสียปลาเผาครับว่าไง
เอ้ยไปเอา กับข้าวดิใส่บาตรหน่อยดิ
โอ้ย
อ่าพี่อยากบูลลี่พี่เข้าพี่เข้าไม่เหมือนพระซะหน่อย
อยากเล่นใช่เหรอโอ้โหเมื่อกี้ยังพูดอยู่
ครับ
ใช่
เลย
อุ้ย <laughs> หนูคิดในใจไง
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อเสียปลาเผาครับ
เสียปลาเผาเหรอครับ
แม่นละ
อ๋อครับ
ใช่
อันนี้มาหาหวานใจเหรอครับเนี่ย
อ๋อไม่ใช่ครับเพิ่งเจอกันเมื่อวานอะ
ไม่พี่เขาหนูจ้างพี่เขาร้องเพลงให้มามีแมรี่ฟังพี่เขาร้องเพลงเพราะมากเลยน่ะเพราะอะไรถึงร้องอ่ะ
อ๋อ
อืมใช่
หนูหยอกหนูหยอก
อ๋อโอเคครับเจอกัน
ครับ
เจอกันนะพี่ชาย
ไปกดเงินกดเงิน
อันนั้นครอบอันนั้นพี่ในครอบครัวหนู
จริงเหรอตึงจังวะ
ใช่ แน่นอนครอบครัวหนูคนตึง
พี่เลขเก้าหกสี่เฮียเสียงโคตรคุ้น
เอ้า
ไอสัตว์หลอนเลยเฮีย
ที่อะไรนะ ห้าพัน
หลอนเลยหลอนเลยอะ
เอาไปเยียวยาน่ะพี่เข้าใจไหม
หลอนเลย
อ่ะเก้าหกสี่
ใช่ครับ